จากกรณีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่ง ระบุข้อความว่า เร็วๆนี้จะปิดกิจการ เนื่องจากถูกลูกค้าไม่จ่ายค่าน้ำมันนับล้านบาท บางเจ้าก็เป็นเจ้าของกิจการ บางเจ้าก็ส่งดีส่งซ้อบอกไม่โกงไม่หนี แต่ไม่จ่าย ให้ผ่อนจ่ายก็เงียบ ลูกค้าโปรดเห็นใจเจ้าของน้ำมันด้วยค่ะ โดยโพสต์ดังกล่าวมีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก ต่อมาผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริง โดยได้พบกับนางสิริการ รักวิธรรม อายุ 67 ปี เจ้าของปั๊มน้ำมัน ตั้งอยู่บริเวณริมถนนครัว หน้าพระลาน ตำบลหนองบัว อำเภอบ้านหม้อ จังหวัดสระบุรี นางสิริการกล่าวว่า ที่ได้ติดป้ายประกาศจะปิดกิจการเป็นเรื่องจริง เนื่องจากลูกค้ามาเติมน้ำมันแล้วไม่ยอมจ่าย ร่วม1 ล้านบาท ส่วนใหญ่จะเป็นรถบรรทุกซึ่งมีหลักฐานบิลทุกคัน วอนฝากผู้ที่เป็นเจ้าของรถบรรทุกให้นำเงินมาผ่อนจ่ายค่าน้ำมันบ้าง ตอนนี้ทางปั๊มกำลังแย่ไม่มีแม้เงินไปซื้อน้ำมันมาขาย ตอนนี้ได้บอกขายปั๊มน้ำมันพร้อมที่ดินแล้ว เพราะไปกู้ธนาคารมา3 ล้านบาท เพื่อนำเงินมาหมุนเวียนใช้จ่ายภายในปั๊ม ตอนนี้แม้แต่เงินส่งดอกธนาคารก็ไม่มี ตอนนี้ตนจะล้มละลาย ภายในปั๊มยังมีห้องแถวให้เช่า ตนจะขายด้วยเหมือนกัน นอกจากนี้ยังไปแจ้งความดำเนินคดีกับรถบรรทุกที่เติมน้ำมันไปแล้วไม่จ่ายเงินตั้งแต่เดือน 6 ที่ผ่านมา แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่รับแจ้งความ โดยตำรวจบอกว่าตนต้องไปหาทนายฟ้องเอง เพราะเป็นคดีแพ่ง ตนรู้สึกหมดที่พึ่ง รู้สึกหมดกำลังใจ จึงประกาศขายปั๊มน้ำมัน สุดท้ายวอนเจ้าของรถบรรทุกที่เติมน้ำมันไป ให้นำเงินมาผ่อนจ่ายบ้าง